เอาเว้าเลย สวัสดีครับ
ครับมื้อนี้ครับมีรายการให้พี่น้องได้ม่วนซื่นกับพ่อใหญ่พลครับพ่อใหญ่พลพาเลาะครับมื้อนี้มาพ้อกับลูกศิษย์
ยานอันใดมัน มันเปลี่ยน ยานหมดแล้ว
ของอาจารย์ทองใสทับถนนครับมื้อนี้ครับ ผมเลาะหามาโดนแล้ว แต่มื้อนี้พลพันลาวบอกว่ามึงไปเลาะเบิ่งให้กูแหน่เสียวเอ้ยกูยังว่า
ล้าง มันมีน้ำซุปอยู่หรอก
เขามาถามของใจอยู่ว่า
ไป
มันเป็นหยังคือบ่เห็นเราจักเทื่อว่าซั่น เออ เอาเอาจังซี่ก็แล้วกันว่า จะเป็นลูกศิษย์หรือว่า
อยากกินข้าว
อ่าสิเป็นลูกศิษย์ มื้อนี้ฟังมึงว่ามันแม่นแท้จริงบ่ว่า
เอาสิเป็นลูกศิษย์หรือลูกตะขบ
เอามึงมาแต่ไส
ไปเข้าห้องน้ำขอโทษขอโทษครับ
<laughs> มานี่มานี่มาเสียวเสียวว่า
ขอโทษครับครับผม
มื้อนี่กูพ่อแล้วนี่เห็นบ่มึงมามึงมาเบิ่งมาเบิ่งนี่
เออ ว่าไปว่าไป
ถ้าโดนก็เราก็เรียกของน้ำไป
มานี่มานั่งนี้เห็นนี่เห็น
เออเดี๋ยวเดี๋ยว เออเอา
เอามึงเบิ่งดูว่าเอา
เอ๊ะ มันจังไหนจังหล่ะ
เนี่ย
โอ้ยยางมันติดกอไผ่
หมอบุญบุญคุ้ม
โอ้บุญคุ้ม ฉายา
คุ้ม
ตาลบฝน
ตาหลบฝน
โอ้โอ้
มึงเบิ่งบ้านนี่ ที่ดีให้ไอ้ท้องใสเบิ่งดิ
โอ้โอ้โอ้เอาโอเค
แล้วฟังพร้อมเอา
ได้ได้ อยากฟังอยากฟัง
บุญ คุ้มตาหลบฝน
ลูกศิษย์คนที่สองบ่
เงา คนแรกครับ
อ๋อคนแรกเลย
คนแรกเลยที่
ที่เอาพินห้าง
ถือพี่นางห้างไปให้เราย้วนอำเภอน้ำโสมน่ะ
กินเขาเฮ็ดไม่งามได้อยู่นี่
เอาฟังเอาฟัง
ราคาสองหมื่น ตั้งหน่อยไม่น้องยามใดก็
เดี๋ยวขยับขยับกล้องให้เลยเด้อ เดี๋ยวเฮ็ดให้ มันเป็นจังไดล่ะอ้าย
สุดยอดชีวิตเลย
พวกน่ะซ้อเฮาอยู่ข้างหลังเซ้อเลยม่วนกุ๊บ ม่วนบ่ซ้อ
ม่วน
ครับผม
มีมื้อนี้มื้อเดียวละม่วน
ฮะ
มีมื้อนี้มื้อเดียวละม่วนบ่ได้ม่วนจักเที่ย
เฮ้เฮ้เฮ้
มักทรงผมเด้ แม่ทรงผม
ทรงผมไผล่ะ
นี่แหล้ว ทรงผมผู้ไทยคือกันล่ะ
ทรงผมพ้นหัวงอกกันบ่
จ้า
โอ้โห เป็นไงพี่น้องครับเป็นไงครับ เป็นจังไดวะเป็นไหนวะไอ้ท้องใส
เป็นไง อ่ะเต้นก้อนเป็นไง
นี่เขาเรียก
เจ้าเบิ่งเด้อลูกศิษย์เจ้าน่ะ
เขาเรียกราสุสแนน
ใส่
สุดสแนนครับสุดสแนนครับ
อืม เลยบ่ได้กินอันนั้นเนาะเอาไก่เอา
นะ เอาละครับ พี่น้องครับเอาแค่นี้เอา
ไก่ ไก่ไก่
โอ้กินข้าวบ่ ป้าดตัวมีคนป้อนอย่างดี
โอ้เอาชอบเข้าใจดีเลย
โอ้ยอีสานเสนอน
เฮ้ยเมียพยเดียเมียพยายายเด้อ พยายบรรยาย